สวัสดีครับผมเล้งจาก C.T. Intertrade นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา test เครื่องนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องกลึงห้าฟุตไฟบ้านนะครับ ที่ลูกค้าได้สั่งเอาไว้นะครับ ก็คือติดตั้งอินเวอร์เตอร์ไว้ด้วย ตอนนี้ รอส่งนะครับ ก็ได้ทำการ test เครื่องเพื่อจะให้ลูกค้าดูด้วย แล้วก็จะได้ ให้ลูกค้าท่านอื่นๆที่สนใจเครื่องสเปคประมาณนี้นะครับ ได้พบกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นเครื่องตัวไหนนะครับผม เครื่องกลึง MC นะครับ เป็นเครื่องห้าฟุตสี่ร้อยคูณเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ สวิงสี่ร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแปดเกียร์นะครับ อ่าถอดคอมาได้ด้วยนี่ ก็คือถ้าถอดคอมาแล้วก็ สวิงประมาณหกร้อยนะครับคือจะเพิ่มอีกสองร้อยนะฮะ สภาพสวยๆเลยครับเครื่องเดิมๆอ่าเราได้มีการทำ maintenance ทุกอย่างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ของมีดหมุนได้ คล่องๆจนสุดนี้นะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเครื่องที่ใช้งานหนักๆมากๆสึกมากๆหมุนออกมา จะติดเลยนะฮะ เนื่องจากปกติการใช้งานของเราเนี่ยก็จะ ไม่ได้กว้างมากก็จะอยู่ช่วงประมาณนี้ครับ ถ้าใช้งานหนักๆนี่ หมุนออกมานี่คือสุด แบบ ไม่ ไม่ถึงข้างนอกก็ติดแล้วฮะอันนี้ได้สุดท้ายสุดหัวท้ายนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองเทสเครื่องกันนะครับว่า เสียงเสริงอะไรจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองเทสเครื่องนะครับ ตอนนี้ต่อไฟเข้าไปแล้วนะครับไฟสองร้อยยี่สิบนะฮะ ก็นี้ชั่วคราวนะครับก็คือจะเป็นดินเส้นไฟเส้นนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองเทสเครื่องเลย อ่าเป็นรอบเร็วก่อนเลยก็ได้นะครับนี่รอบเจ็ดร้อยนะครับ กดลงนะฮะ กดลงเดินหน้านะครับ ยกขึ้น ถอยหลังครับ โอเค ต่อไปลอง สามร้อยเก้าสิบนะครับ พอพันแปดนะครับ สมมุติเวลาเข้าหัวต้องเข้าให้มันตรงล็อกนะฮะถ้าอย่างนี้มันยังไม่เข้านะครับ ต้องขีดให้มันตรงแล้วมันจะมีช่วงจังหวะที่แบบมันเข้าล็อกมานะฮะ จึ๊บนิดนึง ถ้าเข้าไม่ดีก็ลองหมุนหัวดูนะครับว่ามันเข้าดีไหม โยกนะครับ ต้องกลับมาตรงกลางก่อนนะครับ แล้วค่อยกดลงใหม่ๆ รอบพันแปดนะครับรอบเร็วสุด โอเค ต่อไปรอบพันสองครับ หมุนหัวมันนิดนึง นะครับเข้าใหม่โอเคเข้าล็อกแล้วนะครับ พันสองครับ อันนี้ก็เป็นรอบเร็วนะฮะ นี่ถอยหลัง เบรกนี่ แน่นดีจังเลย ปึ๊บจึ๊บเลย โอเค เดี๋ยวต่อไปลองรอบช้านะครับ โอเคต่อไปเป็นรอบโลนะครับ เริ่มที่สองร้อยสิบนะครับ โอเค ต่อไป สามร้อยยี่สิบครับ โอเค ต่อไปรอบช้าสุดเลยเจ็ดสิบ ต่อไปรอบร้อยยี่สิบสุดท้ายครับ และกลึงเกลียวก็ใช้รอบช้านะฮะจะได้ ไม่เร็วเกินไปเวลาสับเกลียวนะครับ โอเคครับ ต่อไป เทส อ่าปอกผิวอะไรนะครับ เดี๋ยวเดิน feed จะอ่าเอารอบเร็วหน่อยแล้วกันเนาะ รอบเจ็ดร้อยนะครับเป็นรอบไฮ โอเค ครับ อันนี้ตัวเพลาเดิน feed นะฮะ อ่านี่ปอกผิวครับ ต่อไปเป็น นี่ฮะตัวดึงนี่นะครับ อ่าอันนี้เป็น ปาดหน้า อันนี้มันจะเป็นถอยออกมานี่นะครับถ้าจะเดินเข้าก็ สับที่ตัวนี้นะครับ สักครู่นะฮะต้องหยุด หยุดหัวก่อนนะครับปึ๊บแล้วก็สับตัวนี้ อ่า พอเราสับปึ๊บนี่จะเป็นหมุนอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะถ้าเราจะเดินสับซ้ายสับขวานี่ครับก็มาอยู่ที่จุดเครื่องก่อนแล้วก็มาสับที่ตัวนี้นะครับ อันนี้สำหรับการเดิน feed นะฮะ เราก็จะมีรอบ อ่าเร็วช้าของ feed นะครับ มีนะฮะ A B นะครับ อ่านี่ feed เร็วนะครับ ช้านะครับ อ่า A กับ B เนี่ยนะฮะ ก็ดูที่เพลานะครับมันจะหมุนเร็วหมุนช้าขึ้นเลยนะครับ ต้องสับตัวนี้ด้วยนะฮะตัวนี้ยังสับอยู่นะถ้าไม่ได้สับนี่มันจะหยุดนะครับ ตัวนี้เป็นปรับตัวเลข เอ่อหนึ่งถึงแปดก็สำหรับกลึงเกลียวกลึง feed อะไรเงี้ยได้ครับ คือดูตามตารางเนี่ยหนึ่งถึงอ่าหนึ่งถึงเก้านะฮะเนี่ย หนึ่งถึงเก้าจะมีตารางบอกพอเราปรับเสร็จแล้วปุ๊บ ผมปรับเป็นหนึ่งเราก็ต้อง สับด้วยถ้าไม่สับมันไม่เดินนะอ่าถ้าสับถึงจะเดินโอเคนะครับ ก็ต่อไปสำหรับการกลึงเกลียวนะครับ อ่ากลึงเกลียวเราเอารอบช้าหน่อย สักสามร้อยเก้าสิบนะ สามร้อยเก้าสิบ โอเค สมมุติว่ากลึงเกลียว มิลละกัน เกลียวมิล อ่าเป็นเกลียว เนี่ยหนึ่งจุดสองห้าแล้วกันนะฮะก็ปรับนี่นะครับ M A L สี่ ก็มาดูเลยครับ M A M A L นี่ H L อยู่นี่นะ L โอเค สี่นะครับก็ยกตัวนี้ก่อนปึ๊บ แล้วค่อยปรับเป็นเลขสี่ แล้วก็สับลง ซึบอ่า นี่นะครับแล้วก็ เอ่อ นี่นะครับ ปรับตามรูปมันด้วยนะฮะ เป็นเกลียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าก็หมุนมานิดนึง นะเดินเครื่องติด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลียว อ่าเกลียวหนึ่งจุดสองห้านะครับ ดูเกลียวดูสองอันนี้นะฮะเนี่ยเป็นรูปนี้นะครับ ตามรูปเนี่ยนะฮะถ้าเป็นเกลียวใหญ่ก็คือจะรูปกลางนะครับ อันนี้สำหรับเขาเรียกเกลียว ดี พี นะครับเป็นเกลียว เขาเรียกอ่าเกลียว คล้ายๆอย่างเงี้ย <laughs> เกลียวมันจะสั่น นานๆนะครับ โอเค สำหรับเป็นเกลียวก็ สับเลยครับ ปึ๊บ พอ ดึงเสร็จปุ๊บแล้วก็ใกล้ทีมงานก็หยุดปุ๊บอ่ะ ยกถอยหลัง แล้วก็วิ่งถอยหลังนะ ประมาณนี้ครับสำหรับเป็นเกลียวอ่าลองกลึง สมมุติว่าเป็นเกลียวนิ้วนะครับ เกลียวนิ้ว เกลียวนิ้วอ่ายกตัวอย่างเกลียวนิ้วเป็นเกลียว หนึ่งอ่าเกลียวสี่ นี่ครับสี่เกลียวนิ้วนะครับ ก็เป็น I A H หนึ่งนะครับ I A H หนึ่งนะครับอ่า I A H หนึ่งโอเค ถ้าเกียร์สี่มันจะมันจะเดินค่อนข้างเร็วนะฮะ จะไวมาก ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความชำนาญนะครับถ้ากึ่งสับเบรกหรืออะไรไม่ทันนะฮะ ต้องระวังอย่าให้มันชนหัวนะครับเครื่องพังนะฮะ มันจะค่อนข้างไว ก็สำหรับถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นสะพานเกลียวนิ้วนะครับสามารถดูจากนาฬิกาได้นะฮะว่าเราสับที่สมมติ สับที่เลขหนึ่ง เราก็ต้องสับที่อ่าเนี่ยดูจุดจุดนี้ ดูใกล้ๆ สมมติสับที่เลขสาม พอเรา ถอยหลังโดยใช้พวงมาลัยเนี่ยครับตอนเราจะสับอีกทีหนึ่งก็ต้องรอให้เข็มมันกลับมาที่เลขสามครับก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้ เอาเฟืองเข้าไปกินกันนะฮะก็คือปรับตัวนี้ให้ เข้าไปกินกับเพลานะครับตัวนาฬิกานี่ก็สมุดนะครับ แต่ถ้าไม่ชำนาญนะครับ ไม่ชำนาญในการดูเข็มนาฬิกาก็ใช้ ยกเดินหน้าถอยหลังเอาก็สะดวกดีครับ เพราะว่า ถ้าดูเข็มนาฬิกาไม่ตรงร่องเดิมเกลียวก็จะหนี ไม่ลงร่องเดิมนะครับ โอเค ก็การ test เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องกลึงนะครับ อ่าจะเป็นห้าฟุตหกฟุตหรือสเปคไหนก็จะสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็สามารถทำเป็นไฟบ้านนะครับโดยระบบอินเวอร์เตอร์นะครับทุกอย่างมอเตอร์ ปั๊มน้ำหรือระบบไฟทุกอย่างมันจะใช้ ของเดิมหมดเลย standard ไม่ต้องไปลดสเปคมัน แล้วก็ ดีกว่าที่จะมาคร่อมด้วยตัว C นะครับเพราะว่านั้น เป็นการทำแค่ชั่วคราวทำให้แรงมันลดน้อยลงด้วยนะฮะ ก็คือเพื่อว่า ได้ได้ได้ซ่อมกันแน่นอนครับระบบนั้น โอเคถ้าอันนี้ชัวร์ๆใช้กันยาวๆนะครับอินเวอร์เตอร์นะฮะ หรือเปลี่ยนมอเตอร์ก็ได้ครับแต่แรงก็จะลดลงเหลือสามแรงนะครับจาก standard ห้าแรงนะครับ แต่ทางร้านจะแนะนำเป็นติดอินเวอร์เตอร์ดีกว่าจะได้ทุกอย่างใช้เหมือนเดิมนะฮะ ประหยัดไฟด้วย โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ